Vietnam EP 2 มาแล้วจ้า เปิดกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวของ Vietnam นะคะ ในโฮจิมินห์กัน ร้านนี้คนเยอะมากๆนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวธรรมดาเหมือนบ้านเรานี่แหละ บรรยากาศของร้านนะคะ ก็จะเป็นแบบชิลๆนะคะ ทุกคนทุกอย่างเป็นภาษา Vietnam หมดเลย แล้วก็มีพัดลมที่ไม่มีฝาครอบจ้องมองเราอยู่ ทางร้านเนี่ยก็จะเสิร์ฟเครื่องดื่มที่เป็นกระป๋องสีแดงแบบนี้นะคะ กลิ่นเนี่ยไม่สู้ดีมากนักนะคะ เตยจะมาบรรยายรสชาติและทุกๆอย่างหลังจากคลิปนี้ค่ะ
아, 향신료 음료수, 향신료 음료수.
หลายๆ คนอาจจะคิดว่า เฮ้ย น้องเตย น้องเตย over acting เกินไปหรือเปล่า อันนี้เตยจะต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าที่เตยทำลงไปนั้นมิได้เป็นการ acting ใด ๆ นะคะ เป็นเรื่องของรสชาติโดยแท้นะคะ ทุกคนเตยก็ขอเตือนสำหรับคนที่ใจไม่ถึงนะคะ ถ้าหากว่าได้มีโอกาสไปโฮจิมินห์หรือไป Vietnam แล้วเจอกระป๋องลักษณะนี้เนี่ยให้หนีห่างโดยเร็วเลยนะคะ ถ้าหากว่าท่านใดอยากลิ้มอยากลองนะคะ เตยแนะนำว่าลองลองดูค่ะ มันจะเป็นรสชาติที่คุณจะไม่มีวันลืมเลยนะคะ พักเรื่องขมคอนะคะ มาต่อที่ก๋วยเตี๋ยวของเราดีกว่า อร่อยทั้งสองแบบนะคะ ส่วนตัวเตยชอบแบบแห้งค่ะ กินเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเดินไปหากิจกรรมทำกันนะคะ วันนี้อากาศดีมากๆ กิจกรรมในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการทำความสะอาดและนวด โดยมีสาวๆ สวยๆ หมวยๆ นะคะ มาทำความสะอาดให้เรานั่นเอง ตอนแรกเนี่ยเตยพูดตรงๆเลยว่าเตยไม่กล้าเข้าไปนะคะ เพราะว่าเตยรู้สึกว่าเขาอาจจะรับแค่ผู้ชายหรือเปล่า เพราะว่าก็เป็นเหมือนคอนเซปต์ของเขาเนอะก็คือการที่เอาผู้หญิงสวยๆ มาทำความสะอาดมาดูแลคุณผู้ชายนะคะทำไปถามมานะคะ เขาค่อนข้างที่จะ happy มากๆกับการที่มีผู้หญิงเข้ามาใช้บริการนะคะ เนื่องจากว่าหายากมากๆที่ผู้หญิงจะเข้ามา หลังจากดูคลิปนี้นะคะ เตยมั่นใจเลยว่าทุกท่านที่ดูอยู่ตอนนี้เนี่ยต้องอยากที่จะไปแน่ๆ เพราะว่าตัวเตยเองอยากจะไปรอบที่ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เริ่มแรกนะคะ เขาจะมาล้างเท้าเราก่อนนะคะ คือมือเขาน่ะนิ่มมากเตยสัมผัสได้น้ำก็อุ่นๆนะคะ หลังจากล้างเท้าเสร็จเขาก็จะมานวดหัวเราต่อนะคะ ตอนแรกเตยก็งงๆนิดนึงเพราะว่าจับเท้าปุ๊บมาจับหัวต่อ ส่วนตัวเตยนะคะ ชอบพี่ที่เขามานวดมาดูแลเตยมาก เพราะว่าเขาหน้าตาแบบน่ารักมากๆนะคะ มือนิ่มมากผิวสวยมากหุ่นคือดีมากๆนะคะ ถ้าหากว่าเป็นแบบผู้ชายมาใช้บริการเนี่ยเตยว่าต้องมีติปหนักๆอ่ะคุณผู้ชายนะคะก็จะมีบริการโกนหนวดโกนเครานะคะ กลับมาที่คุณผู้หญิงนะคะ ก็ยังคงนวดหัวนวดคอนวดนู่นตัวนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ มาถึงขั้นตอนต่อไปนะคะ ขั้นตอนการใส่ไฟส่องกบนะคะ เพื่อจะส่องหากบในรูหูของเรานะคะ พี่เขาก็จะทำการทำความสะอาดรูหูของเรานะคะช็อตนี้ต้องพูดเลยว่า ASMR ต้องเข้า เพราะว่ามันจะกรุกกรักกรุกกักอยู่ในหูนะคะ คือสบายมาก เราไม่อาจทราบได้นะคะ ว่าพี่เขาเจอสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่แค่ไหนในหูของเรานะคะ เราก็นอนตาพริ้มๆสบายไปเรื่อยๆนะคะ กลับมาที่คุณผู้ชายก็จะเป็นการมาร์กหน้าด้วยแตงกวานะคะเสริมสวยกันสักนิดนึง ดูแล้วก็ขนลุกนะคะ อยากทำอีกสัก10ล้านรอบ หลังจากเสร็จงานหากบในหูนะคะ เขาก็จะมานวดมืออันน้อยนิดของเรานะคะ ด้วยมือนิ่มๆของเขา ที่เขาให้เราคว่ำหน้านะคะ เพราะว่าเขาก็จะได้นวดหลังเรานะคะ ทุกคนแต่เขาไม่ได้ใช้มือนวดแต่อย่างใดนะคะ ทุกคนเขาใช้ เท้านะคะ ทุกคนเขาก็จะใช้เท้าเนี่ยแหละย่ำเราที่หลังนะคะแต่ถามว่ามันสบายไหมนะตอนนั้นเนี่ยมันสบายมากนะคะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยหลังเตยก็ต้องการเป็นแบบว่าพวกรถ10ล้อหรือรถคันใหญ่ๆมาเหยียบอยู่พอดีนะคะ ได้น้ำหนักตัวเขาไปก็ถือว่าใช้ได้นะคะ พอนวดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาสระผมแล้วก็มานวดที่บริเวณตรงเส้นผมอีกทีหนึ่งนะคะ จากนั้นเนี่ยเขาก็จะเป่าผมเราให้แห้งนะคะจัดทรงให้เรียบร้อยเป็นอันเสร็จพิธีของเขา ของคุณผู้ชายเนี่ยก็จะเป็นแบบเดียวกันเลยนะคะสระผมแล้วก็เป่าผมให้นะคะ ส่วนตัวเตยเนี่ยชอบที่นี่มากนะคะ ก็จัดติปให้แบบเหนาะๆหลังจากนั้นนะคะเตยก็เดินไปหาอะไรกินต่อนะคะ ทุกคนร้านอาหารนี้เนี่ยจะเป็นร้านอาหารที่เตยแนะนำอยากให้มามาก ร้านนี้นะคะ ชื่อว่าร้านพิซซ่า 4 Piece นะคะ เป็นร้านที่อยู่ในตัวเมืองนี่แหละ จุดเด่นเลยของร้านนี้นะคะ คือเขาเนี่ยจะทำให้เราดูเลยนะคะ ว่าเป็นยังไงตั้งแต่การนวดแป้ง การทาซอส ใส่หน้าต่างๆ ไปจนถึงการเอาเข้าเตาเลย แล้วก็เราก็จะได้เห็นพิซซ่าน้อยๆของเราเนี่ยแหละเข้าไปในเตาแล้วก็ออกมาเสิร์ฟเราเลยนะคะ แล้วจะบอกว่ารสชาติเนี่ยอร่อยมากๆนะคะ ต้องพูดเลยว่าไม่เคยกินพิซซ่าที่ไหนที่ รสชาติมันดีขนาดที่นี่เลยอะหรือว่าเราจะยอไปวะ แต่พูดจริงๆเลยว่าถ้าหากว่าใครได้มีโอกาสมาเที่ยวที่โฮจิมินห์นะคะ แนะนำให้มาร้านพิซซ่านี้ด้วย ก็จบคลิปไปกับร้านพิซซ่าแล้วกันนะคะ เอาไว้เจอกันในวิดีโอหน้า ถ้าหากว่าใครดูมาถึงตรงนี้เนี่ยก็ต้องกราบแทบอกนะคะ ว่าขอบคุณมากๆ แล้วก็ไว้ติดตามวิดีโอหน้าด้วยนะ ห้ามลืม